ปลาคอแล้วก็ปลาปลา สุกแล้ว สบายดีทุกคนมื้อนี้จะมีสิพาทุกคนมาโคปลาน้องไส้บุญมีเฮา ไปหน้าเพิ่นได้ปลามาทุกคนเนาะเพิ่นเจอหม้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทุกคนมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดกินแกงปลานะเสื้อกระซอกมาทุกคนไปปลากันได้ ทั้งหม้องเนาะ อึ อะโธ ปลาข้อใหญ่ นี่ ปลาถือหม้อง นี่ อู้ มองสองด่างเนาะ นี่ นี่ทุกคน มองสองด่างทุกคนเดี๋ยวปลดปลดปลดปลาเอาแต่เหมองก่อนทุกคนเลย ชอบปิ้งปลาเปล่าแล้วก็ทั่ว นี่ดูดูดูน้อง
ที่เดี๋ยวพอ
เอาไปเลยดิ เนี่ยได้ไปดูมั้ย
เออบ้าน
เอาไปดู
เอาไปเจ็ดวิ่ง
มีเอาไปหน้าแต่เช้าแต่เช้าได้อยู่นี่ได้ หมดแล้วทุกคนมองตัวนึงได้ปลาตองได้หลายตัวตัวทุกคนนี่ มองตัวสองแม่นได้อันปลาคอแล้วกับปลาปลาขาวทุกคน มาทุกคนวันนี้ก็สิเฮาสิแกงปลาคอแล้วก็ปลานิ่งเฮาสิปิ้งเนาะทุกคนเนาะ เออจะอยู่เออไปเอาละนะ ทุกคนปลาของเฮาล้างโคเรียบร้อย ตัวนี้ปิ้งตัวนี้แกงเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิปิ้งท่าเอ้ยคันตาลี่เฮามาเอ้ยคันตาลี่เอาไปซอยผักจะมาซื้อแกงปลาทุกคน ไปค้างหม้อแกงปลาทุกคน อาโก้ยมาโบบกะสองหน่วยน้อยๆทุกคน <laughs> กะซื้อมาโบบก่อนทุกคนแล้วก็เอ้ยกันตะลี่เอาปลามาก็เอาผักมากันยังซื้อผักอีกเนาะแกงปลาคอใหญ่ซื้อผักหอมผักโบม สุดยอดทุกคน สุกแล้ว นี่ผักก็มาแล้ว เฮ้อเราไปเสิร์ฟมืดนี่เนาะ อืม โอ้หอมห่วยห่วยทุกคนสุกแล้วแกงป่าเฮา เบิ่ง ให้เบิ่งโหมันดู โหมันสุกแล้วสุกหมดละ อืม อันนี้แบ่งให้ไม่เท่า เดี๋ยวเรียบร้อยทุกคนมามากินข้าวเช้าทุกคน กินข้าวเช้ากับแกงป่า ปิ้งปลาเฮาโก้ไว้นี่เนี่ยฮ้อนๆ โอ้อาหารเช้าพร้อมแล้วมามาทุกคน ปิ้งปลากับแกงปลาแซ่บๆ <sighs> หอมชื่นใจ มามาทุกคน
เล็กเท่ากับซ้ำๆ